事业 กิจการงานนะคะ 事业 มาดูความหมายคำศัพท์ก่อน 年度 ประจำปี 会议 ประชุม 雇员 พนักงาน 每 ทุกๆ 忘 หรือ 忘记 นะ 忘还是忘记 ลืม 怎么办 ทำอย่างไร 约会 นัดหมาย 延 เลื่อน มาดูวิธีการของเขา มีคำถามถามมาว่า 这个星期五 这个 สิ่งนี้ <coughs> 这个 วันนี้ 星期五 วันศุกร์ 这个星期五 วันศุกร์นี้ 我们 พวกเรา 有年度 มี 年度会议 ประชุมประจำปี อันนี้เป็น繁体字นะคะ 每一位 เชิญทุกท่านนะคะ 雇员要参加 เชิญทุกท่านเข้าร่วมประชุมนะคะ 不可以 不可忘啊 อย่าลืมนะคะ <coughs> อย่าลืมนะคะ คนนี้ว่า อ๋อ 我忘记了 ลืมไปเลย 是这个星期五 ศุกร์นี้นะ 那我要怎么办呢 ฉันจะทำยังไงดี เขาทำอะไรล่ะ 怎么了 แล้วทำไมล่ะ วันศุกร์เป็นไร คนนี้เขาบอก 我有跟朋友约会 ได้นัดเพื่อนไว้แล้ว อ้าว แล้วทำยังไงดีล่ะคะ 你就跟朋友延吧 เธอก็เลื่อนนัดเพื่อนไปสิ เอางานไว้ก่อน อ่ะ โอเค ทัก @456mbxu นะคะ บทสนทนาที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพ ทำให้เราพูดภาษาจีนได้จริงนะคะ ไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย @456mbxu คัดจีนเครือปุ้ย